แคลแคลเซียม แปรงสีฟันซอล โฟร์โมสต์มินิ
กลับเข้าสู่ช่วงจำอวดหน้าม่าน ช่วงนี้สนับสนุนโดย ไทยประกันชีวิต
แหม มันจะเกินไปเปล่าเนี่ย
ทำไมมันต้องคึกคักหน่อยดิ
พอมาถึงช่วงตัวเองนะโอ้โห ลำเด่นกว่าเจ้าภาพอีกแหมจริง ๆ เลยอ้าวมาถึงช่วงของจำอวดหน้าม่านครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดย
ไทยประกันชีวิต นี่เขามีความสามารถมาก
ทำไมฮะ
คนนี้
ทำไมฮะ
โกรธใครนะ ขนาดหันหลังเขายังบึ้งใส่ได้เลย
จริง
จริง
ขอดูหน่อย
หันหลังแล้วบึ้งใส่ได้
หันหลังนึก
หลังนี้ลอย
ไหนดูดิ
ยกอายอายลอยยักษ์
บึ้งบึ้งบึ้ง
น่ากลัว
ใกล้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 นี่บึ้งบึ้งบึ้ง
ฝานทำพริกแกงได้
แทบจะอายไม่ทันแล้วเนี่ย
ถ้าไปกระเทียมก็หัวฝ่อแล้วไม่มีเนื้อแล้ว
น่าสงสารเขาอายไม่ทัน
ไปจาน
อายไม่ทัน
ไม่ทัน
แก่จนอายไม่ทันแล้วเนี่ย
วันนี้นายโยงนพลนงจะฉ่อยเรื่องวิธีเลือกคู่
มา
ได้ร้องแล้ว
วันนี้จะพูดถึงเรื่องการเลือกคู่ มันมีวิธีดู มากมาย มันมีวิธี ยังไงมั่งก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอยู่นี่ไง ฉันอยากรู้สักวิธีประเดี๋ยวก่อนสิประเดี๋ยวจะเล่าให้ เลือกคู่เขาเลือกยังไงบ้างเดี๋ยวเธอจะไปไหน
โอ้ย ยังจะมีหน้าว่าถามว่าจะไปไหน
ทำไมร้องคนเดียวอ่ะไอ้ท่อนของเขาก็ให้เขาร้องสิ
เอาเหรอ
เอานายกไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยไปยังก็โอ้โหดุยๆเลยอ่ะ
บอกเนี่ย เลือกคู่ดูยังไงมั่ง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็ได้อะไรร้องไปเรื่อยคนเดียวร้องเองตอบเองได้แล้วเนี่ย
นี่ช่วยร้องนี่ไม่มีบุญคุณยังจะเดินหนีอีกเหรอ
ไปยืนหน้าแห้งอยู่ทำไมล่ะ
แบ่งกันร้องนี่มาด้วยกันนะ
เอามันต้องแบ่งกันร้องใช่ไหม
แบ่งกันร้อง
ขอโทษ
ของใครของมันนี่
คณะ
คณะใช่ไหม
คณะไม่ได้คนเดียว
มีอะไรต้องแบ่งกันร้องมีอะไรก็พูดเองปรึกษาเองคนอื่นก็ไม่เกี่ยวไง
คนอื่นเขาจะร้องเราก็มีกันอยู่แค่นี้
สามคน
คนอื่นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
คือเราต้องเล่นกันเอง
ร้องเองพูด
ไปสิ เขาจะร้อง
ยังไม่ไปเลย
จะพูดถึงเรื่องการเลือกคู่แล้วมีวิธีการดูกันอยู่มากมาย
เลือกคู่ดีๆแล้วน้องพี่โปรดทราบถ้าคู่ไหนครับก็อย่าเอาไป
เนี่ย
อะไร
ดู
อะไรเอ้า
เขาพูดถึง เขาร้องถึงเรื่องคู่ไม่ได้รู้รองเท้า
อ้าวจะไปรู้ได้ไง
อะไรมีคู่แล้วมันจะดูดีทุกอย่างต้องมีคู่รู้ไหม
เอ้ยข้าวก็ยังคู่กับนา
ใช่
ป่าคู่กับต้นไม้
ใช่
ไม่เสมอไปหรอกว่า ฉันเห็นป่ามีไฟไหม้
ป่าคู่ไฟไหม้
ไม่เห็นมีต้นไม้
ไม่ใช่คู่ อันนั้นมันคู่กัด
อ๋อเหรอ
ป่าคู่ไฟไหม้เนี่ย
เขาคู่กันไม่ใช่คู่กัน
ท้องคู่ฟ้าหมาคู่สุนัข ชักคู่ช้าไง
อะไรชักคู่ช้า
ก็ชักช้าไงมันคู่อยู่
โอ้ ชักช้าคู่กันไปทุกอย่างต้องมีคู่ท่านคงรู้สินะ แม้แต่อวัยวะก็ในร่างกาย
แล้วมีอันหนึ่งอยู่ตรงกลางมีกลมๆสองข้างอยู่ขวาซ้าย
มันคืออะไรฉันทายไม่ถูก
มันก็คือจมูกของเราไง
ยังไง
นี่อันเดียวอยู่ตรงกลางกลมๆสองข้างก็รู้จมูกไง
จะขึ้นเสียงไปถึงไหนเนี่ย จมูกไง เหมือนชีวิตคนเราก็ต้องมีคู่อยู่คนเดียวนะมันอยู่ไม่ค่อยสบาย
ถ้าอยู่คนเดียวแล้วตอนค่ำไม่รู้จะทำอะไรกับใคร
ก็อยู่สองคนละลืมหลับลืมหลับที่ตอนค่ำสบายใจ
อะไรลืมล่ำลืมล่ำอยู่สองคน
สองคนก็ร้องลำทำเพลงเอาปี๊บเอากระมังมาเคาะลืมลำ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 
โอ้ยข้างห้องก็ด่าตายกันนะ บ้า
อะไร
คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
การเลือกคู่ครองมองคู่คิดการเลือกคู่ครองมองคู่คิดเลือกคู่ชีวิตมันก็ต้องคิดไว้
เอ้ยผู้ชายก็ต้องคู่ผู้หญิง ผู้ชายก็ต้องคู่ผู้หญิงถ้าผู้หญิงคู่ผู้หญิงพวกนี้ดนตรีไทย
เป่าปีหรือว่าตีซออู้
ถ้าแกไม่รู้ขอให้แกตาย
ให้แกตายให้แกตาย
รู้แล้ว แค่นี้ถึงตายด้วยเหรอ
ตายละให้แกตาย
ถ้าผู้ช่างเลือกกันให้จริงๆมันถึงจะสมใจ
ผู้หญิงที่ดี มันก็ต้องมีโง่เฮงใช้ได้ ดูการเดินดูการเดิน ถ้าก้นงอนอกตั้งเรียกพญาหงส์เนี่ย
อ๋อผู้หญิง
ก้นงอนอกตั้งเรียกพญาหงส์ บอกตรงๆว่าใช้ได้ ขนมชี้หน้าผัวได้ไปไม่ต้องกลัวรวยทุกราย ก่อนเมียฉันชี้หน้า
ผมนะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไป ลงไปชี้หัวเข่า มันยังหาว่าเราทำร้าย
ไม่เกี่ยวกับเราเลย
ยังหาว่าเราว่าทำร้ายหรือจะดูไฟฝีขี้แมงวันผู้หญิงคนไหนละมีไฟที่ปากจะเป็นคนพูดมากแถมยังปากร้าย วันวันก็พูดแพร่มแพร่มแพร่ม พอบางวันก็พูดแพร่ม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 กันทุกวันไปบางทีเราถามว่าพูดเรื่องอะไรหรือมันบอกไม่ได้ตั้งชื่อว่าพูดเรื่องก็อะไร ที่ปากคนมีไฟที่ปาก
เนี่ยใครมีเมียเป็นครู ขอบอกให้รู้ว่าอันตรายสอนนักเรียนจนเคยตัวแล้วมาอยู่กับผัวก็เคยตัวไม่หายนักเรียนทำการบ้านได้ก็บอกว่าดีเอาใหม่อีกทีละเอาใหม่เอาใหม่ผัวทำอะไรได้ก็บอกว่าดีผัวทำถูกใจก็บอกว่าดีเอาใหม่อีกทีเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่อีกทีละเอาใหม่เอาใหม่แต่ถ้าใครได้เมียละเป็นนักร้อง รับรองไม่ต้องอายใครเพราะเขาเป็นนักร้องเขาจะด่าเพราะว้าวจริงๆเนาะฉันจะบอกใครนี่วันนั้นฉันกลับบ้านช้ามันยืนด่าอยู่ที่หัวกระไดบอก ไปไหนมาไหนมาละก็เล่าตะนง นี่มันกี่โมง ตะนงแกไปไหนมาเห็นไหมล่ะด่าสนุกไหม
สนุกจับใจแต่ฉันมีเมียเป็นนางละคร ด่าเป็นกลอนละเพราะจับใจ วันไหนฉันกลับบ้านช้ามานั่งพับเพียบด่าอยู่ที่หัวบันได ไอ้พวง เอ้ย กลับบ้านช้า ไปไหนมา อ้าง ไอ้กู เอาแล้วแกจะหลับก็ทำไม
เมียด่าเมียด่าเมียด่าว่าอย่างนี้ไงแกเป็นหมอทำขวัญทำไมไม่เถียงมันมั่ง
จะเล่าให้ฟังอยู่นี่ไง
เอาแกเถียงมันละเหมือนกันเลย เถียงว่ายังไง
ให้หยุดเดี๋ยวนี้ นะอีเบิ้ม
โอ้ คนเทพนะอีเบิ้มเนี่ย
ชื่ออีเบิ้ม
คนเทพนี่ฉันเป็นผัวแก แกมาด่า ฉันทำไม นี่ฉันเป็นผัวแก ถ้าแกหยุดด่า เดี๋ยวจะพาไปกินกาแฟ
โอ้ ย วันนี้คงด่าไม่เสร็จหรอกมั้งวันหน้าเคยมาฟังกันใหม่ เอชาเอชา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 หน่อยแม่
พอแล้ว
ไม่ต้องอายนะ
ไม่
แกจะต้องอาย
ไม่แกไม่อายแล้วแต่ฉันน่ะอาย
เอาลุกขึ้นลุกขึ้น ถ้าคิดอีกทีนะ ชีวิตคู่นะถ้าคิดว่าสนุกนะแบบนี้ก็สนุกนะ
สนุกสนาน
เพราะว่ายังไงก็เลือกกันมาแล้ว
เลือกกันมาแล้ว
รักกันมาแล้ว
อยู่กันให้ได้
ทะเลาะกันยังไงก็ให้นึกถึงช่วงโปรโมชั่นของความรักใหม่ๆนะ
ผัวเมียก็ต้องอยู่กันให้ได้ต้องเข้ากันให้ได้
ลิ้นกับฟัน
ถ้าเข้ากันไม่ได้มันก็อยู่กันไม่ได้ต้องหันหน้าเข้าหากัน
ผู้หญิงเนี่ยจะเหมือนกับดอกไม้แล้วเลือกผู้หญิงก็เหมือนกับเลือกดอกไม้เนี่ยแหละผู้หญิงกับดอกไม้เนี่ยมันจะเหมือนกัน
ยังไง
มันจะหน้าเด็ดหน้าดอมหน้าดมหน้าชมหน้าเชย
นี่คือผู้หญิงนะ
แต่ว่าผู้หญิงกับดอกไม้นี่จะแตกต่างกันอยู่อย่างนึงคือดอกไม้เนี่ยเราได้มาเนี่ยเวลามันเหี่ยวเนี่ยเราทิ้งได้เลย
ใช่ใช่
แต่ผู้หญิงถ้าได้มาเวลาเหี่ยวนะทิ้งยาก
ยาก
ยาก
ไม่ดองไม่ดอง
ถ้าทิ้งได้ก็ต้องตายกันไปข้างนึงและส่วนใหญ่ข้างที่ตายก็จะเป็นฝ่ายเรา จะเป็นข้างเรานี่แหละ
ยิ่งพูดยิ่งเข้าตัวนะ
ยิ่งเข้าตัว
อ้าววันนี้นะฮะสนุกสนานกับจำอวดหน้าม่านนะครับเป็นความสุขนะครับก็แฝงไว้ซึ่ง ข้อคิดในการที่จะเลือกคู่
เลือกคู่ดูกันให้ดี
ชีวิตนะครับผมดูกันให้ดีนะครับวันนี้คุณพระช่วยหวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะรับความสนุกสนานพร้อมทั้งเรื่องราวความรู้นะครับเชิงวัฒนธรรมลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ